ชาววันศุกร์ค่ะ 1-15 มกราคมนี้นะคะ มีเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เรามาเช็คพลังงานเรามาเช็คดวงกันนะคะ ส่วนใครที่เจอกันแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันตั้งจิตให้นิ่งนะ คุณแค่อนุญาตนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคุณแล้ว ขอให้มีแต่ความโชคดีเข้ามานะคะ ชาววันศุกร์ปังทุกครั้งนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ คือเป็นแรนดอม แต่เชื่อว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ ถ้าหากคุณเชื่อและคุณเปิดใจ นี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณ นี่อาจจะเป็นคำอวยพรของคุณก็ได้นะคะอ่ะมาดูกัน โอ้โห ชาววันศุกร์ค่ะนะคะอ่ะระวังในเรื่องของการนะคะ ไปในสถานที่ที่มีพลังงานลบ มีพลังงานไม่ดีนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา นี่บ่งบอกว่าชาววันศุกร์นะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอหุ้นส่วน มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ค้านะคะ อาจจะได้เจอลูกค้าหรือหุ้นส่วนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่เราเคยเจอแล้วก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เราคุ้นเคย แล้วอาจจะได้ร่วมธุรกิจกันได้ร่วมงานกันนะคะ นี่คือ2อย่างที่อยากจะสื่อสารนะคะ คือระวังในเรื่องของการไปในสถานที่ที่ ชุมชนแออัดหรือไปสถานที่ที่พลังงานลบพลังงานไม่ดี แต่ใดๆคือความโชคดีก็ยังจะมีเข้ามานะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าไปในสถานที่ไม่ดีนะคะ อย่าลืมพกเขาเลยนะ พกสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คืออาจจะเป็นใครที่มีเครื่องรางของขลังนะคะ ไปไหนอาจจะนำไปด้วยหรือแค่เราสวดมนต์นึกถึงครูบาอาจารย์ทุกอย่างก็จะอาจดีขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะชาววันศุกร์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์นะคะ คอยช่วยเหลือคอยอยู่กับคุณอยู่ไม่ต้องห่วงนะคะ มีเนี่ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาขนลุก นะคะ เนี่ยไปขอพรช่วงนี้นะคะ ใครที่ อยากทำอะไรนะคะ ลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ คุณอาจจะสำเร็จง่ายขึ้นทุกอย่างค่ะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราก็จริง แต่ถ้าคุณอยากเหนื่อยน้อยลงนะคะ คุณต้องขอพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ มันจะเหนื่อยน้อยลงแล้วชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาง่ายสบายๆค่ะนะคะ หลังจากนี้1-15 มกราคมนี้นะคะ อยากทำอะไรทำนะทำอะไรทำได้เลยนะคะทุกอย่างจะเปิดทางให้คุณแล้วเหมือนดวงเปิดนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่นะคะ ง่ายๆสบายๆขึ้นมาไพ่ดวงเปิดนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไหว้ เจ้าที่ที่บ้านหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ อาจจะไหว้แล้วก็ขอพรท่านดูนะ ชาววันศุกร์นะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ลองขอพรดูนะแล้วก็จะได้หนุนทั้งปีนะคะ ระวังในเรื่องของ คนที่ทำงานหรือคนรอบข้างนะคะคุณจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างระแวงนะคะชาววันศุกร์อาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะแต่ใดๆคือระแวงไว้ก็ดีนะคะอาจจะมีเรื่องราวนะคะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจรู้สึกไม่โอเคก็ระวังในเรื่องของคนนะแต่ทุกอย่างใดๆคือไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะนี่คือระวังแค่นั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยขึ้นไพ่คนมานะคะให้ระวังในเรื่องของการไว้ใจคนแค่นั้นเองนะคะชาววันศุกร์นะที่เหลือดีหมดเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพเทวดานะคะปกปักรักษาคุ้มครองอยู่อยากได้อะไรช่วงนี้ขอพรอาจจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลองดูก็ได้เนาะเป็นกำลังใจให้ชาววันศุกร์นะคะถ้าใช่นะคะรับคำทำนายและแชร์ออกไปเพื่อนะคะเปิดดวงนะคะอย่างที่บอกว่าดวงของคุณเปิดแล้วนะคะแล้วก็เพื่อยืนยันว่านี่คือคำทำนายของคุณขอให้โชคดีค่ะ